ที่หากินเรา
สวัสดีครับ
จำได้นะ
วันนี้อยู่กับช่อง P K นะครับ ตอนนี้ เอารถเจ้าของช่องมาเช็คอาการนะครับ ตอนนี้ก็จะถึงร้านแล้วนะครับ อาการ ขี่อยู่ดีแล้วดับกลางอากาศนะครับ แล้วก็จะมา แงะดูนะครับว่า เกิดจากอะไรครับ ตอนนี้เราก็ถึงร้านแล้วนะครับ ยังไม่รู้นะครับว่าอาการเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวจะตัดไปตอน ซ่อมเลยนะครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงร้านแล้วครับ รอช่างนะครับ ที่จะแกะเครื่องให้ ช่างก็ทำนะครับ แค่ตัวยากนะครับเนี่ย
เรื่องเดียว
นี่ก็คือรถของเรา ที่เอาวันนั้นจะแดง อาร์ สิบห้า แต่เครื่องน็อกไปก่อนนะครับ อาการเป็นไงครับเนี่ย วันนั้น
อาการเป็นซีวิ่งวิ่งครับ
น่าจะจากอาการเมื่อคืนครับเนี่ย แบบคาคายังไงไม่รู้ เจ้าหมาน้อย เราเราดูตอนช่างแกะนะครับ ฮะ
เริ่มในการถอดท่อนะครับ
ที่แต่
ชิดบ้านเฮาละ
แล้วมาหาอย่าง
หารถมือสองผู้ใดสิใส่ไว้นะ คือจังเราออกรถใหม่
เนี่ย ไปยึดบ่จัก
ฮะ
ไปยึดบ่จัก
บ่ส่งเขาบ่
ไปรุ่นรอยยี่เด้
ฮะ
ไปรุ่นรอยยี่
ผู้ใดอีก
ไปรุ่นรอยยี่ เขามานำบ่จัก พวกรอยยี่อ่ะ
บ่ส่งเขาเขานำเลยแน่นอนอยู่แล้ว
เนี่ย บ้านข่อยมันแห้งเนี่ยกูหัวหมอหมอ นี่ครับถอดท่อนะครับเพื่อที่จะ ดูอาการนะครับว่าเป็นอะไร เขาจะเป็นอย่างไรเหรอเขาไม่รู้ขี่ไปเอ่อ ไปรอ
เดี๋ยวเรามาดูตอนถอดท่อเสร็จนะครับ
เสร็จแล้วครับได้เขาต้องมา
ต่อมาถ่ายน้ำมันเครื่อง
วันนี้เราจะมาเป็นช่างหนึ่งวันนะครับเนี่ย ความรู้เราก็ไม่ได้เยอะอะไรเท่าไหร่
ไม่รู้ว่าจะมีสักกี่หยดนะครับ
มีเยอะครับตอนนั้นอึอะไรวะแต่เหมือนร้อนๆไอ้เหี้ย ก็มีเยอะอยู่นะครับคิดว่า เพราะว่าเราก็เพิ่งเปลี่ยนไปไม่นานเท่าไหร่ รถตัวนี้ไม่ได้ขี่อยู่แล้ว เพราะว่าจะขี่แค่ไปโรงเรียนส่วนมากจะจอด แล้วก็ขี่ไปนารถใช้งาน
ดำปีเลยครับ
เดี๋ยวเราล้างตัวนี้ก่อนนะครับ ล้างน้ำพึ่ง
ครับบรรยากาศ
ก็ฝากอยู่ในช่อง
หน้าร้าน
โปรนะครับชอบที่หัว
ฝากร้านด้วยนะครับ สำนักเดียวกันครับ
อะไรที่ไหนนะครับ ถ้าคลิปมันยาวเราจะตัดไป อี พี อี พี นะครับ
เราชมต่อไปครับ ว่าต่อไปจะ คันตัวไหนออกอีกนะครับ
อ่า
ครับ คันหัวออกครับตอน
ตอนนั้นจะจับสีขาวนั้นสีแปด
เออ
ได้ก็ได้มันจะว่า
เอานี่ดีนี่นี่เราว่าเล็กหน่อยตาดีไม่อย่างนั้น
เออ ไอ้กลมปั๊บลงหามันกลมปั๊บลงหลอกหลอกมาแล้ว
อืมนั่นนำบ้าง
คัน ฟ้าสูบบอลนะครับเนี่ย
เขาเขาลมก็แล้วผมมันถึงน่ะแล้วผมปั๊บ
เอาฝึกเอาวิชามา
โอ้ มาหากินมาแล้วทางเลยตัวตัวเดียวขันใบหนึ่งเขาบอกว่า เขาก็ให้พ่ออยู่หรอกว่าเจ้าของสถานที่เขาก็ถึงมันที่หนึ่งมาเบิ่งเด้อจะพันมาว่า
นี่
โอ้ยวันแน่ตามเขาก็ซื้อค่าสถานที่เขาไม่ค่อยว่า
เออ
โอ้ยไม่ใส่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวจะมาดูตอน
อ่าเสียไปอย่าง
ถอดออกเสร็จนะครับ
สองเหรียญกว่านะ
ถอดฟิล์มครับ
อืม
ไปไหวเนี่ย
อืมแจ้ง แม่นดอกกูเห็นมึงโดนเปิดไปแล้ว
โอ้โหโคตรจังเลยครับเนี่ย
สวยทุนมากครับ
กูเห็นมึงโดนเปิดไปแล้ว
ที่ข้างล่างคนน่ะ ทำหน้าเลย เอาไปแดกขึ้น ตัว ตอนเลื่อนมาสร้างบัน
หืม
ตอนเลื่อนมา
ออดก็รีดออกสายเส้นเสือออกขั้วแบตเตอรี่ดึงออกก่อนล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนแล้วถอดหัวหอกหัวเทียนถอดฟ้าสูบว่าวเวอร์ถอดโซ่ละลิ้นออก แต่ดึงดึงกันมาเบิ่งมันบ่แม่นตัวหันแม่นตัวใดก็ไล่ออกไป
เอาเอาเมื่อระบาด อันนี้ก่อนก็สร้าง